สวัสดีนะคะพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็อยู่กันกับช่องกระต่ายพระเครื่องนะคะ วันนี้น้องก็มีพระเครื่องนะคะ มาแบ่งปันให้กับพี่ๆทุกท่านเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจสามารถแอดไลน์ที่ขึ้นไว้หรือโทรติดต่อโดยตรงน้องได้เลย ที่เบอร์ 0949549801 นะคะ น้องมีบริการเก็บเงินปลายทางให้ด้วยแล้วก็จะส่งให้ฟรีทุกรายการเลยนะคะสำหรับ EP นี้นะคะเป็น EP ที่ 677 ของน้องแล้วนะคะ วันนี้ก็มีพระเครื่องมาแบ่งปันทั้งหมด 50 รายการนะคะ เปิดแบ่งปันที่องค์ละ 200 บาททุกรายการปิดคู่ที่ 300 บาทนะคะ ลองเลือกรับดูรับชมนะคะ ชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ก่อนรับดูรับชมยังไงนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของน้องนะคะ เดี๋ยวยังไงเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะคะ
รายการที่1นะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องส่องให้ดูให้ชมกันใกล้ๆนะคะ รายการที่2นะคะ รายการที่3นะคะ รายการที่4นะคะ เป็นพระสมเด็จนะคะ องค์นี้มีเรือแจวนะคะ รายการที่5นะคะ รายการที่6นะคะ เป็นเกศชโยพิมพ์7ชั้นนะคะ รายการที่7นะคะ รายการที่8นะคะ รายการที่9นะคะ องค์นี้จะมีคราบรักรอยแตกรายงานะคะ รายการที่10นะคะ รายการที่11นะคะ รายการที่12นะคะ หลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่13นะคะ หลวงพ่อแดงนั่งคุกเข่านะคะ ปี2517นะคะ รายการที่14นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ หลวงพ่อกวย ด้านหลังเป็นยันตุ๊กตานะคะ รายการที่15นะคะ เป็นพระสมเด็จขาโต๊ะ ด้านหลังมีโรยเม็ดข้าว5เม็ดแบบนี้เลยนะคะ รายการที่16นะคะ เป็นหลวงพ่อเอียนะคะ วัดบ้านด่านนะคะ จังหวัดปราจีนบุรีนะคะ ด้านหลังเป็นเหมือนตาสัญลักษณ์นะคะ รายการที่17นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินนะคะ เจ้าสัว ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ คมชัดแบบนี้เลยนะคะ รายการที่18นะคะ เป็นพระ25ศตวรรษนะคะ รายการที่19นะคะ เป็นหลวงพ่อคูณนะคะ เหรียญนั่งพานชนะมารนะคะ ปี37นะคะ อุดมโชค อุดมทรัพย์นะคะ อุดมราบวัดบ้านไร่นะคะ หลวงพ่อคูณ รายการที่20นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะคะ วัดตะโกนะคะ ชื่อรุ่นรวยยั่งยืนนะคะ ด้านหลังเป็นรูปไก่นะคะ เป็นเหรียญทรงแอปเปิลนะคะ ตัวยันอักขระคมชัดนะคะ หน้าพระคมชัดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้เป็นรายการที่20นะคะ ต่อไปรายการที่21นะคะ เป็นพระศิวลีนะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่21นะคะ ต่อไปรายการที่22นะคะ เป็นเหรียญนั่งพานหลวงพ่อรวยรวยพันล้านนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่22นะคะ ปีพ.ศ. 2564นะคะ รายการที่23นะคะ เป็นพระศิวลียืนนะคะ ด้านหลังจะมีโรยมวลสารนะคะ รายการที่24นะคะ เป็นพระปิดตานะคะ ด้านหลังก็จะเหมือนเป็นผิวขรุขระนะคะ รายการที่25นะคะ เป็นพระสมเด็จเก่านะคะ เนื้อผิวมีคราบรักนะคะ ด้านหลังจะเป็นรอยแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่25นะคะ รายการที่26นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อพัดนะคะวัดห้วยด้วนนะคะจังหวัดนครสวรรค์นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่26นะคะ มหามงคล100ปีนะคะ รายการที่27นะคะเป็นเหรียญรัชกาลที่5นะคะด้านหลังนะคะจะเป็นเหมือนคนขี่ช้างนะคะ รายการที่28นะคะเป็นเหรียญเสมาหลวงพ่อรวยนะคะวัดตะโกนะคะ ปี2564นะคะองค์นี้นะคะเป็นเหรียญเนื้อทองเหลืองนะคะสวยๆเลยนะคะหน้าหลวงพ่อคมชัดนะคะ รายการที่29นะคะเป็นหลวงปู่ทวดนะคะองค์นี้เลี่ยมกรอบกันน้ำเก็บผิวให้นะคะเป็น แบบเนื้อชุบรักนะคะแล้วก็มีคราบทาทองนะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่29นะคะต่อไปรายการที่30นะคะรายการที่30นะคะเป็นพระคุณแผนนะคะอุ้มนางนะคะด้านหลังเป็นกุมารเรียกทรัพย์นะคะ รายการที่31นะคะเป็นพระกิ่งนะคะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่นะคะองค์นี้นะคะเป็นรายการที่31นะคะ รายการที่32นะคะเป็นพระสมเด็จจิรดานะคะด้านหลังมีรอยปิดทองนะคะ รายการที่33นะคะเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำนะคะ รายการที่34นะคะเป็นพระปิดตานะคะหลวงพ่อกวยนะคะ รายการที่35นะคะเป็นสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์7ชั้นนะคะองค์นี้หน้าอกเป็นร่องๆแบบนี้เลยนะคะ รายการที่36นะคะองค์นี้มีคราบรักปิดทองนะคะเป็นพระสมเด็จนะคะ รายการที่37นะคะ เกศชโยองค์นี้พิมพ์9ชั้นนะคะ มีค่าปลั๊กปิดทองนะคะ รายการที่38นะคะ มีเหมือนฝังมวลสารนะคะ องค์นี้นะคะ รายการที่39นะคะ สมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะ รายการที่40นะคะ รายการที่41นะคะ หลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ รายการที่42นะคะ เป็นพระกิ่งห่มปกนะคะ ด้านหลังเขียนร5นะคะ รายการที่43นะคะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อเงินนะคะ ด้านหลังก็จะมีรอยเหมือนตัวยันอักขระแบบนี้เลยนะคะ รายการที่44นะคะ เป็นหลวงปู่ดู่วัดสแกปี2525นะคะ เป็นเหรียญรศ200นะคะ รายการที่45นะคะ เป็นพระ น่าจะหลวงพ่อปานนะคะ ขี่เม่นนะคะ เป็นเนื้อโลหะนะคะ องค์นี้รายการที่45นะคะ รายการที่ 46 นะคะ เป็นเหรียญร5นะคะ เหรียญ1บาทช้าง3เสียนนะคะ ใส่มงกุฎรศ127นะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 46 นะคะ ต่อไปรายการที่ 47 นะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยนะคะ วัดโคสิตารามนะคะ ด้านหลังมีตัวยันอักขระนะคะ คมชัดแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 47 นะคะ ต่อไปรายการที่ 48 นะคะ เป็นเหรียญ10 ทัศนะคะ หลวงพ่อเงินปี 2512 นะคะ รายการที่ 49 นะคะ เป็นหลวงพ่อเดิมนะคะ ไม่ตัดปีกนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมไม่ตัดปีกนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการที่ 49 นะคะ ต่อไปรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ เป็นเหรียญหลวงปู่สุขนะคะ วัดปากคลองมะขามเฒ่าปี 2519 นะคะ เป็นเหรียญที่ระลึกนะคะ ทรงระฆังแบบนี้เลยนะคะ องค์นี้นะคะเป็นรายการสุดท้ายรายการที่ 50 นะคะ ก็ถ้าดูแล้วชอบใจถูกใจรายการไหนก็แจ้งปิดหมายเลขรายการให้กับน้องได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ